กำลังใจเพื่อการดำเนินชีวิต episode ที่ 23 ดร.ไดซาขุ อิเคดะกล่าวไว้ว่า เรื่องความหลากหลายของบุคลิก เราเห็นหลักพุทธธรรมเรื่องความหลากหลายที่กล่าวถึงซากุระ บ๊วย ท้อ และสาลี่ได้ในชีวิตจริง ต้นไม้แต่ละชนิดผลิบานสวยงามตามแบบของตนเอง แต่ละคนก็มีคุณลักษณะพิเศษแตกต่างกันไป การชอบเก็บตัวไม่ได้ทำให้คนเราไร้ความสามารถ เหมือนกับที่การใจร้อนไม่ได้ทำให้คนเราไร้ประโยชน์ เราควรใช้ชีวิตในแบบที่ซื่อตรงกับตนเอง นั่นคือเป้าหมายพื้นฐานของพุทธธรรม ครั้งหนึ่ง ตอนที่อาจารย์โทดะให้กำลังใจสมาชิกที่เพิ่งเริ่มปฏิบัติพุทธธรรมของพระนิชิเรนไดโชนิน เพื่อเปลี่ยนนิสัยโกรธง่ายของเขา ท่านกล่าวว่า คุณไม่ต้องกังวลเรื่องการเปลี่ยนบุคลิกของคุณ สิ่งที่คุณต้องทำก็แค่สวดนัมเมียวโฮเรงเงเคียว และใช้ชีวิตให้ดีที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ แล้วคุณจะเห็นว่าด้านลบของบุคลิกภาพของคุณจะหายไป เหลือแต่ด้านดีโดยธรรมชาติ คุณต้องมีจุดประสงค์ที่ชัดเจน และทำงานเพื่อสังคมที่ดีขึ้น จากบทสนทนายุวชน หน้า 163 สื่อออนไลน์ฝ่ายผู้ใหญ่ชาย สมาคมสร้างคุณค่าในประเทศไทย